สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ครับอัปเดตข่าวสารของสโมสรที่น่าสนใจวันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับมีเรื่องราวข่าวใหญ่มาฝากกันเยอะมากเลยนะครับก็เรื่องแรกเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเจาะนโยบายของวิกเตอร์ฟอนต์นะต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟอนต์เนี่ยเป็นตัวเต็งครับที่จะเข้ามารับตำแหน่งประธานสโมสรบาร์ซ่าคนใหม่อย่างที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าอยากจะทราบว่านโยบายนะของเขามีอะไรบ้างน่าสนใจตรงจุดไหนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับแล้วก็ข่าวนะที่เชื่อมโยงกับเซคิโอ กุนอาเกโรครับศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแว่วๆออกมาว่ากุลเนี่ยก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาเล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ที่บาร์เซโลนาด้วยนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือ เรื่องที่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะล้มละลายหรือเปล่าวันนี้จะได้ฟังจากปากของประธานลาลิก้าอย่างคาเบียเตบาสที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง Line @CTH 123 หมายเลขโทรศัพท์ 029841812-3 อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับผลิตจากสมุนไพรแท้ 100% รับประกันความปลอดภัยนะครับอ่ะไปเลยครับเรื่องแรกครับมาดูครับเมื่อวานนี้ทางวิกเตอร์ฟอนต์นะ ตัวเต็ง ประธานสโมสรบาร์เซโลนาเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่ 24 มกราคมเขาไปให้สัมภาษณ์นะ กับสื่อนะครับโดยนะผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็สอบถามหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยเป็นการยิงคำถามจากสำนักข่าวรอยเตอร์สเป็นสำนักข่าวใหญ่นะถึงนโยบายถึงแนวคิดวิธีการทำงานของตัวเขาที่จะเข้ามารับบทบาทเป็นหัวเรือใหญ่ของบาร์ซ่าเขามีความพร้อมขนาดไหนและเขามองมุมมองของเขาเป็นอย่างไรบ้างเรื่องแรกที่ฟอนต์ให้สัมภาษณ์ถึงก็คือเรื่องของลิโอเนลเมสซี่นะครับ ฟอนต์บอกเลยว่าบาร์เซโลนาเนี่ย นะจำเป็นจะต้องเก็บรักษาลิโอเนลเมสซี่เอาไว้แม้ว่านักเตะเนี่ยจะ retire หรือว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ตาม ฟอนต์บอกว่า เมื่อคุณโชคดีที่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในทีมสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือคุณต้องรักษาเขาเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเมสซี่ย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราแน่นอนเพราะว่า เมสซี่ไม่สามารถหาตัวแทนได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นจะต้องรักษาเขาเอาไว้ในระยะสั้น ระหว่างความสัมพันธ์ของเมสซี่กับบาร์เซโลนามันเป็นมากกว่าเรื่องของฟุตบอลเป็นเรื่องของกลยุทธ์เป็นเรื่องของ ความศรัทธาเราต้องการให้แน่ใจว่าเราจะสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับเมสซี่ในการทำให้เขาเนี่ยมีบทบาทภายในสโมสรแม้ว่าเมสซี่จะแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ตามเนื่องจากเมสซี่เป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับฟุตบอลแก่เราได้มากมาย นะครับแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วคุณคิดว่ามีปัจจัยอะไรที่จะสามารถทำให้บาร์ซ่ารั้งตัวเมสซี่เอาไว้ได้ วิกเตอร์ฟอนต์บอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยแน่นอนต้องเป็นโครงการหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่สามารถแข่งขันกับทีมอื่นเป็นโปรเจกต์ที่สามารถประสบความสำเร็จคว้าชัยชนะได้และชาบีเอร์นันเดสจะเป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญในการรั้งตัวเมสซี่ไว้เช่นเดียวกัน ความน่าเชื่อถือของชาบีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการโน้มน้าวคนอย่างเมสซี่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานไว้ใจกันนะเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนั่นจะเป็นกุญแจสำคัญ ผู้สื่อข่าวถามต่อเฮ้ยแต่ว่า ตอนนี้บาร์เซโลนากำลังประสบปัญหานะเรื่องของสภาวะทางการเงินอย่างหนักเลยเนี่ยคุณคิดว่าสโมสรจะสามารถรั้งเมสซี่เอาไว้ได้หรือเปล่า ฟอนต์บอกว่าทุกสโมสรล้วนตกอยู่ในวิกฤตของเศรษฐกิจเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 และเราทุกคนเนี่ยต้องปรับความคาดหวังปรับความคิดกันใหม่ สิ่งที่ดีเนี่ยมันยังมีอยู่นั่นก็คือเมสซี่เป็นคนที่รักสโมสรบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงเหมือนกับที่พวกเราทุกคนรักสโมสรแห่งนี้และผมก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วเมสซี่คือคนที่จะพร้อมช่วยเหลือสโมสร เพื่อจัดการปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือการลดค่าเหนื่อยของตัวเองผมเชื่อมั่นว่าเมสซี่รักสโมสรอย่างแท้จริง และเขานี่แหละจะเป็นคนแรกที่ออกหน้าช่วยสโมสรในการแก้ปัญหาถ้าเกิดว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องที่สุด นะครับแล้ววิกเตอร์ฟอนต์ก็บอกว่าเขาเนี่ยมีความต้องการอยากจะดำรงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนาให้ได้ครบวาระเลยคือ7ปีแล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสโมสรเนี้ยให้กลายมาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือแนวคิด เกี่ยวกับเมสซี่ชาบีแล้วก็ สภาพทางเศรษฐกิจของสโมสรจากวิกเตอร์ฟอนต์จุดที่ผมชื่นชมมากที่สุดคือเรื่องการเก็บรักษาเมสซี่อย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันไม่ใช่แค่ เรื่องของผลงานในปัจจุบันแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถไปคาดหวังกับนักเตะที่อายุ 33 ย่าง 34 ว่าจะต้องเป็นเดอะแบกของสโมสร แต่ฟอนต์เนี่ยบอกว่า แม้ว่าเมสซี่จะแขวนสตั๊ดไปแล้วเราก็จำเป็นจะต้องมี บทบาทภายในทีมมีตำแหน่งมีหน้าที่มีงานให้กับเมสซี่หลังจากที่เขาเนี่ย retire ออกไปเพราะว่าประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ในตัวของเมสซี่สิ่งต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จมาตลอดระยะเวลาการค้าแข้งมันสามารถเป็นแนวทาง เหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวให้กับสโมสรให้กับนักเตะในรุ่นหลังๆได้ นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญทำไมแต่ละสโมสรเขาถึง เอาอดีตนักเตะเอาตำนานของสโมสรมาร่วมงานเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคลากรทรงคุณค่านะครับมีความรู้มีความสัมพันธ์มีความเขาเรียกว่า มีความเข้าใจ สโมสรอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ วิกเตอร์ฟอนต์ต้องการซึ่งผมอ่านแนวคิดแล้วโอเคผมเคยบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็น สายเลือดใหม่เพราะว่าฟอนต์เนี่ยอายุแค่48เองนะครับอายุ48กับการดำรงตำแหน่งใหญ่ๆแบบนี้มันถือว่าเป็น นักบริหารหนุ่มไฟแรงแล้วเขามีความคิดในหัวสมัยใหม่มันไม่เหมือนกับพวกแก่คร่ำครึไดโนเสาร์ที่แบบโอ้โหเอาแต่เรื่องเก่าๆมาใช้ในการบริหารฟอนต์ไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือแนวคิดเบื้องต้นแต่จะได้รับการเลือกตั้งหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งยังไม่สามารถการันตีได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเต็ง นะทีนี้ มาฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับจากคาเบียเตบาสเป็นประธานสโมสรประธานลาลิก้าสเปน นะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ออกแถลงการเรื่องต่างๆเดี๋ยวมีเรื่องของ limit เงินที่แต่ละสโมสรสามารถใช้จ่ายได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับเราค่อยคุยกันอ่ะมาดูบทสัมภาษณ์ก่อน คาเบียเตบาสให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าตอนนี้ลาลิก้าสเปนเนี่ยพร้อมแล้วสำหรับการที่ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะย้ายออกจากลีกไปหลายคนรู้สึกวิตกกังวลว่าโอ้โหถ้าเกิด ลาลิก้าไม่มีเมสซี่แล้วเนี่ย มันจะไม่มีคนดูหรือเปล่าลีกมันจะไม่น่าสนใจแล้วหรือเปล่าเตบาสบอกว่า ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยเพราะว่า ลาลิก้าสเปนตอนที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกไปตอนที่เนย์มาร์ย้ายออกไปตอนที่โรนัลดินโญ่ย้ายออกไปสตาร์ดังๆหลายต่อหลายคนก็ย้ายออกจากลาลิก้าแต่ ลีกของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นถึงความแตกต่างยังคงเป็นลีกที่ได้รับความนิยม แล้วเขาก็พูดถึงกรณีของเมสซี่ด้วยนะครับเตบาสบอกว่า ในความคิดเห็นของผมเนี่ยสโมสรเดียวที่สามารถเซ็นสัญญากับ เมสซี่ได้เนี่ยผมคิดว่ามีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ย เป็นทีมที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ COVID-19 เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นสโมสรที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินในรูปแบบต่างๆมากมาย โควิดเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อแมนซิตี้เลยแต่ ผมเนี่ยคิดว่าแมนซิตี้เนี่ย อาจจะใช้วิธีการตุกติกไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ของ Financial Fair Play ที่ UEFA กำหนดเอาไว้ ในการเซ็นสัญญากับเมสซี่ไม่เชื่อเนี่ยคุณไปถามเจเกนคล็อปไปถามโชเซ่มูรินโญ่ได้เลยพวกเขาก็มีแนวคิดแบบเดียวกันว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่ค่อนข้างตุกติก เรื่องของ Financial เหมือนกับเตบาสก็พยายามพูดแบบ แซะแซะทางแมนซิตี้อยู่หน่อยๆว่าโอ้โห เชื่อเลยเดี๋ยวต้องใช้วิธีการตุกติกในการดึงเมสซี่ไปร่วมทีมอีกแน่นอนแต่เขาก็ยืนยันว่า ลาลิก้าจะไม่ได้รับผลกระทบแน่ๆ แม้ว่าเมสซี่จะย้ายออกไปก็ตามนะครับอีกหนึ่งเรื่องมีผู้สื่อข่าว นะคนหนึ่งเนี่ยถามเตบาสนะครับบอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงต่อการล้มละลายหรือไม่ นะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาล้มละลายหรือไม่ เตบาสบอกเลยในย่อหน้านี้ครับ เตบาสบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ได้ถูกพิจารณาเรื่องของการล้มละลายแต่อย่างใด ตัวเลขหนี้สินของพวกเขาเนี่ยอาจจะดูเยอะอาจจะดูสูงแต่มันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้น หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยสโมสรบาร์ซ่ากอบโกยรายได้ในจำนวนมหาศาลเป็นทีมที่มีรายได้มากที่สุดในโลก แต่พอมีโควิดเข้ามาเนี่ยพวกเขาสูญเสียรายได้ในส่วนนั้นไปทำให้ยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ในเวลานี้ สิ่งที่บาร์ซ่าต้องทำอย่างแรกคือการลดปริมาณเงินเดือนของ นักเตะและบุคลากรภายในสโมสรนั่นเป็นปัจจัยสำคัญแต่ไม่ใช่แค่บาร์ซ่าสโมสรส่วนใหญ่ก็เจอปัญหานี้ และพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้อง บริหารจัดการ ตรงส่วนนี้ให้ได้ นะครับเตบาสยืนยันว่าบาร์ซ่าไม่ได้ ถูกพิจารณาเข้าสู่กระบวนการล้มละลายแต่อย่างใดดังนั้นไอ้เรื่องที่เราวิตกกังวลอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมที่จะล้มละลาย ถ้าเอาตามหลักจริงๆเนี่ย มันก็ถือว่ามีความเสี่ยงแต่เอาในแนวทางปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่ายังไงสโมสรบาร์ซ่าก็จะไม่ล้มละลายเพราะว่ามีกลุ่มทุนต่างๆพร้อมที่จะเข้ามาอุ้มพร้อมที่จะเข้ามายื่นมือช่วยเหลือให้เงินกู้เนื่องจากนี่คือสโมสรใหญ่สโมสรที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแคว้นกาตาลันเพราะฉะนั้น ใครที่วิตกกังวลในเรื่องนี้สบายใจได้ครับว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงบาร์ซ่าจะต้องหาทางออก ได้แน่นอนนะครับทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางลาลิก้าเขาก็ประกาศตัว statement อันนี้ออกมานะครับคือมันเป็น limit ของเงินที่สโมสรต่างๆในลาลิก้ารวมถึงในลีกล่างของสเปนเนี่ยสามารถใช้จ่าย นะเป็นรายจ่ายได้ทั้งหมดในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในตัวเลขนี้เนี่ยนะครับเป็นค่าจ่ายรายจ่ายที่รวมค่าเหนื่อยรวมค่าเงินเดือนพนักงานรวมต่างๆทุกอย่างที่เป็นเงินขาออกของสโมสรตัวเลขที่ระบุมาเนี่ยมันจะ ผันผวนไปตามรายรับของสโมสรถ้าเกิดว่าฤดูกาลนี้สโมสรมีรายรับน้อยเงินที่สามารถใช้จ่ายได้เป็น limit break เนี่ยก็จะน้อยตามลงมาด้วยนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมีตัวเลขที่สามารถใช้จ่ายได้คือ382ล้านยูโร382ล้านยูโรซึ่งลดลงมาจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับ เกือบ300 ล้านยูโรในฤดูกาลก่อนเนี่ยบาร์ซ่ามี limit ในการสามารถจ่ายเงินค่าใช้จ่ายต่างๆภายในสโมสรได้เนี่ยสูงถึง671ล้านยูโรนี่คือของฤดูกาลที่แล้วนะแต่ฤดูกาลนี้ครับลาลิก้ากำหนดมาว่าบาร์ซ่ามี limit เพียงแค่382ล้านยูโรเท่านั้นนั่นหมายความว่ายังไงพอ limit มันน้อยลง ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเสริมทัพนะครับอันนี้ไม่ได้รวมเงินเสริมทัพเป็นแค่เงินที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยต่างๆได้ไม่เกี่ยวกับเงินเสริมทัพนะเข้าใจตรงกันให้แยกกันก่อนนะครับอ่ะ ทีเนี้ย ของฤดูกาลก่อนบาร์ซ่าสามารถใช้จ่ายได้671ล้านยูโรแต่ฤดูกาลนี้ถูกลดลงมาเกือบ300ล้านยูโรลงมาเหลือ 382.7 ล้านเท่ากับว่าบาร์เซโลนาจำเป็นจะต้องลดค่าจ้าง ของนักเตะของบุคลากรต่างๆให้มันลงมาอยู่ใน limit 382 ไม่เกินนี้นะครับ จำเป็นจะต้องลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงมาให้เหลือไม่เกินนี้ จากเดิมที่จ่ายอยู่600กว่าล้านเนี่ยต้องลดลงมานะอ้าวแล้ววิธีการลดเนี่ยคือวิธียังไงบ้าง 1. การปล่อยนักเตะ ไม่แปลกใจว่าทำไมบาร์ซ่าถึงปล่อยเนลสันเซเมโดปล่อยอาร์ตูโรวีดาลปล่อยอีวานรากิติชปล่อยหลุยส์ซัวเรสเพราะว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยนะครับแบกรับค่าเหนื่อยในจำนวนมหาศาลการปล่อยนักเตะในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วยให้บาร์ซ่าสามารถลด ค่าใช้จ่ายลงไปได้80ล้านยูโรแต่ก็ยังไม่เพียงพอแล้วยิ่งมีโควิดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่บาร์ซ่าต้องทำคือการลดค่าเหนื่อยนักเตะ นะครับอาจจะขอลด 30% น่าจะเพียงพอแล้ว นะส่วนของมาดริดเนี่ยเขาสามารถใช้จ่ายได้ในวงเงิน 468.5 ล้านยูโรแอตมาดริด 252.7 ล้านยูโรก็ผันผวนไปตาม เงินรายได้นะครับ มาดริดเนี่ยเขา ถือว่าเขาเตรียมการสำหรับ ผลกระทบจากโควิดได้ค่อนข้างดี มันก็เลยทำให้ลาลิก้ามองเห็นว่าสโมสรเนี่ยยังมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งก็เลยให้ limit ในการใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ สุดท้าย ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าไม่สามารถเจรจากับนักเตะภายในทีมเพื่อขอลดค่าเหนื่อยได้ลาลิก้าจะเข้ามาเป็นตัวกลางนะในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ นำโดยคาเบียเตบาสแล้วก็จะใช้กฎที่มีนะครับว่าสามารถ บังคับให้ค่านักเตะในทีมเนี่ยลดค่าจ้างได้จากผลกระทบของ COVID-19 นะก็ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่าสุดท้ายน่าจะสามารถลดค่าเหนื่อยได้ นะครับ อ่ะโอเคครับนี่คือเรื่องราวต่างๆนะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงแต่ก็เอามาอธิบายในคลิปเพราะว่าผมกลัวว่า ถ้าไปเขียนลงในเพจเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจแน่นอนนะครับอ่ะ แล้วก็ข่าวครับข่าวใหญ่ที่โอ้โหเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลณเวลานี้นะครับเซคิโอ กุนอาเกโรครับศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาเล่นร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ที่บาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าครับ ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ย ต้นฉบับต้นทางนะครับมาจาก โคเซ่อัลบาเลสครับคนนี้คนซ้ายมือนี่นะครับคนซ้ายมือเนี่ย เขาเคยทำหน้าที่เป็นเอเย่นให้กับนักเตะ แต่ก็ไม่ได้ดูแลนักเตะชื่อดังนะเป็นนักเตะระดับกลางๆ เขาไปให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเอลชิริงกิโตเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีฐานที่ตั้งอยู่ ในกรุงมาดริด นะครับเขาก็บอกเลยว่าเอ้ยกุนอาเกโร่เนี่ย เหลือสัญญากับแมนซิตี้เป็นปีสุดท้ายแล้วตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าด้วย กุนเนี่ย จะหมดสัญญากับแมนซิตี้ในเดือนมิถุนายนปีหน้านั่นหมายความว่าบาร์ซ่าสามารถเจรจาคว้าตัวกุนอาเกโร่มาร่วมทีมล่วงหน้าได้ตั้งแต่ในเดือนมกราคมนี้เลย แล้วสิ่งที่จะดึงดูดกุนอาเกโร่มากที่สุดนั่นก็คือเพื่อนสนิทของเขาลิโอเนลเมสซี่คนนี้แหละจะทำให้กุนเนี่ยเลือกตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับบาร์ซ่าเพราะว่าอยากจะเล่นร่วมกับเมสซี่ ข่าวโคตรแฟนตาซีข่าวโคตรขายขำนะครับคือเว็บไซต์ติบูน่าเนี่ย นะเว็บไซต์ที่ผมใช้เปิดรายงานข่าวบ่อยๆเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ในย่อหน้านี้เลยเขาบอกว่า พวกเราเนี่ยขอแนะนำคุณเลยนะว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือนี้เนื่องจากเอลชิดิงกิโตทีวีเนี่ยไม่ใช่สื่อที่มีความน่าเชื่อถือ จะดีกว่าถ้าเกิดว่ารอให้แหล่งข่าวที่มีชื่อเสียงกว่านี้ รายงานสอดคล้องแบบเดียวกัน นอกจากนั้นบาร์เซโลนากำลังประสบปัญหาทางการเงินอยู่แล้วดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าพวกเขาสามารถจ่ายค่าเหนื่อยของกุนอาเกโรได้ เป็นไปตามที่ทิวน่าบอกครับคือเอาพูดง่ายๆก่อนนะเอาดีกรีของคนเนี้ย โคเซ่อัลบาเลสคือคนที่เคยออกมาโจมตีอองตวนกรีซมันน์ เป็นคนที่เคยออกมาด่าเมสซี่ว่าเป็นนักเตะขี้เกียจตอนที่ เมสซี่เนี่ย เจอกับดินาโมเคียฟไอช็อตที่ให้นักเตะเคียฟเลี้ยงบอลผ่านหน้าไปเนี่ยครับคือคนที่ออกมาโจมตี ดังนั้นข่าวที่ออกมาจากปากของโคเซ่ อัลวาเรสไม่น่าเชื่อถือเลยแม้แต่นิดเดียวครับ คิดดูแล้วกันว่ามันจะเป็นเรื่องตลกขนาดไหนถ้าบาร์ซ่าปล่อยซัวเรสออกไปแล้วไปเอากุนอาเกโรที่ ผมบอกเลยว่าฝีเท้าของซัวเรสกับกุนพอๆกันครับ สองคนนี้ อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน สูสีกันในช่วงวัยพีคๆซัวเรสอาจจะเก่งกว่าอาเกโรด้วยซ้ำไป นะอีกหนึ่งจุดคือเรื่องของค่าเหนื่อยอย่างที่ตูน่าบอกเลย บาร์ซ่าปล่อยซัวเรสออกไปเพราะอะไรเพราะว่าต้องการเคลียร์เรื่องของเพดานค่าเหนื่อยแล้วอยู่ๆจะไปเอานักเตะที่แบกค่าเหนื่อยในระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างกุนมาร่วมทีมทำไม นะครับมันไม่สมเหตุสมผลครับดังนั้นข่าวนี้คือข่าวขายขำครับไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ กุลเขาก็คงรู้ดีว่ามาบาร์ซ่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับมาบาร์ซ่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นบาร์ซ่าที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่บาร์ซ่าเหมือนเดิมแล้วใครที่คาดหวังว่าเฮ้ยแต่เอากุลมาเป็นสำรองก็ได้นี่นะเราควรจะมีสำรองตัวสำรองที่ไว้ใจได้ตัวสำรองที่ค่าเหนื่อยระดับนี้ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่มีปัญหาทางการเงินมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับข่าวนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือแม้แต่นิดเดียว นะขออภัยแฟนๆทุกท่านที่ตื่นเต้นกับข่าวนี้ด้วยแต่ ผมมองว่า โลกของฟุตบอล เราพูดกันเสมอว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ แต่เกี่ยวกับข่าวนี้ผมว่าโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆนะผมให้แค่ 5% โอกาสที่จะไม่เกิดขึ้น 95% นะครับสำหรับกุนอาเกโร่กับบาร์เซโลนา <laughs> นะครับโอเคครับมาดูเรื่องราวต่อมามาร์ตินเบรธเวท นะครับมาร์ตินเบรธเวทนะครับนี่ก็คือหนึ่งในคนที่บาร์ซ่าเตรียมที่จะปล่อยออกไปวันนี้เนี่ยสปอร์ตรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ามี3ตัวเลือกสำหรับเบรธเวท ในการย้ายออกจากบาร์ซ่าเดือนมกราคมนี้ นะก็3สโมสรที่ให้ความสนใจอยู่เนี่ยคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรวมถึงลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสปอร์ตบอกว่าบาร์ซ่าพร้อมตอบรับข้อเสนอถ้าเกิดว่าได้ค่าตัวเนี่ย15 ล้านยูโรนะเพื่อทำการปล่อยออกไปแล้วก็จะเอาเงินตรงส่วนนี้ มาใช้จ่ายในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยื่นคว้าตัวเอริกกาเซียจากแมนซิตี้ในการยื่นคว้าตัวเมมฟิสเดอปายจากโอลิมปิกลียง ก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ไปต่อนะสำหรับเบรธเวทนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องทำใจ นะอีกหนึ่งคนครับคือมาติอุส เฟร์นันเดสนะ มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวบราซิลนะครับที่ บาร์เซโลนาเนี่ย ดึงมาจากพาลเมรัสเมื่อฤดูกาลที่แล้วรายงานข่าวบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยตัวนักเตะออกแล้วหลายคนบอกว่าติดปัญหาอะไรทำไมนักเตะคนนี้มันถึงไม่ได้ลงเล่นให้บาร์ซ่าสักทีหนึ่ง หนึ่งเลยนะครับได้มาถึงก็เจ็บ เจ็บบ่อยด้วยไม่ได้เจ็บแบบครั้งสองครั้งนะครับเจ็บบ่อยพักนาน เรื่องของสภาพร่างกาย 2 พอไปเล่นกับ ทางเรอัลบายาโดลิดแล้วเนี่ยได้รับการประเมินว่า คุณภาพยังไม่ถึง นะคุณภาพยังไม่ดีพอที่จะเล่นให้บาร์เซโลนา นะครับก็เลยนำไปสู่การพิจารณาปล่อยตัว จริงๆมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะครับเดี๋ยวไว้ผมรวบรวมมาฝากไว้เอามานำเสนออีกทีหนึ่ง นะครับโอเค นะปิดท้ายนะครับโรนัลด์ อาราโคนะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้วนะแต่ว่าเกมกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังหายไม่ทันนะครับก็จะไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยน่าจะใช้เวลาในการพักฟื้นอีกประมาณสัก1สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะเท่ากับว่าคู่เซนเตอร์ของบาร์ซ่าในเกมแอตมาดริดเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็นเคราร์ด ปิเก้กับเกลมองลองเล่2คนเหมือนเดิม นะก็ขอให้หายไวๆนะ สำหรับโรนัลด์ อาราโคนะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับถือว่า หลายๆประเด็นนะก็ยังคง น่าสนใจอยู่ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวฟุตบอลก็จะกลับมาเตะแล้วในวันเสาร์นี้นะครับศึกใหญ่บุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดที่วันด้าเมโทรโปลิตาโนนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ